เมลเบิร์นเมืองใหญ่อันดับที่ 2 ของออสเตรเลียในเวลานี้เริ่มที่จะต้อนรับเที่ยวบินระหว่างประเทศแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดไป 5 เดือนตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 ที่ผ่านมา เพื่อที่จะนำเอาชาวออสซี่ที่ตกค้างอยู่ในต่างประเทศช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 กลับประเทศค่ะ โดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานมาจากเมืองเมลเบิร์นในประเทศออสเตรเลียว่าออสเตรเลียเขาปิดเขตแดนสำหรับชาวต่างชาติตั้งแต่นู่นเลยเดือนมีนาคม แต่ว่าสนามบินทุกแห่งของเมลเบิร์นเมืองเอกของรัฐวิกตอเรียเนี่ยไม่อนุญาตให้เครื่องบินทุกชนิดลงจอดตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนายนหลังจากที่เกิดการระบาดใหญ่ของโควิด-19 ซึ่งเริ่มจากโรงแรม 2 แห่งที่ใช้เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่เดินทางเข้าเมืองการระบาดทำให้มีผู้ป่วยติดเชื้อกว่า 20,000 คนในรัฐวิกตอเรีย เมื่อพนักงานโรงแรมติดเชื้อไวรัสจากผู้ที่เข้ากักตัว ซึ่งเดินทางไปจากต่างประเทศ เครื่องบินโดยสารของสายการบินศรีลังกาแอร์ไลน์เที่ยวบิน UL 604 บรรทุกชาวออสเตรเลียที่ติดค้างอยู่ต่างประเทศ กลุ่มนี้อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบ คือ เขาได้รับผลกระทบอย่างมากสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดถือเป็นข่าวดีอย่างมากที่เขาสามารถจะเดินทางกลับประเทศได้ เที่ยวบินโดยสารของเขาลงจอดที่ท่าอากาศยานทาลามารีน ชานเมืองเมลเบิร์นเมื่อวันจันทร์ ผู้โดยสารที่เดินทางมากับเที่ยวบินทั้งหมดต้องเข้ารับการกักตัวในโรงแรมด้วยมาตรการที่เข้มงวดมากกว่าเดิม นั่นคือห้ามออกจากห้องโดยเด็ดขาด ยกเว้นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในกรณีพิเศษ การทดสอบระบบกักตัวใหม่ในโรงแรมของเมลเบิร์นดำเนินรอยตามเมืองซิดนีย์เมืองขนาดใหญ่สุดของประเทศ และเมืองเอกของรัฐนิวเซาท์เวลส์ที่อยู่ติดกันทางตอนเหนือ ซึ่งกักตัวประชาชนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศหลายพันคน โดยไม่มีการติดเชื้อแบบกลุ่มสำหรับที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นี้นะคะมีผู้ติดเชื้อในท้องถิ่นเพียงแค่คนเดียวเมื่อเดือนที่แล้ว และคณะผู้บริหารรัฐก็ค่อยๆผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดทางสังคม รวมถึงเรื่องของการรักษาระยะห่างด้วยค่ะ